Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่มสอง นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่หนึ่งร้อย ปล่อยเสือเข้าป่า สถานที่ ป้อมหัวกะโหลกบนเกาะโจรสลัด เสียงคำสั่งประหารของโปปุ ถูกกลบด้วยเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องขึ้นอย่างไม่รู้ที่มาที่ไป กำแพงและอาคารหลายแห่งในป้อมหัวกะโหลก ถูกกระสุนแหลกรานพังถล่มลงมาทับพวกโจรห้าร้อยล้มตายกันเป็นเบือ คนเหนี่ยวไกไม่ใช่ใครที่ไหน น้องออร่ายานแสนรู้ของเราซึ่งหายดีแล้วนั่นเอง โกริอุสกับยานล่องหน แอบมาเฝ้าอารักขาอยู่บนเวหาเหนืออาคารเรือนจำแต่ไม่มีใครเห็น พอเห็นท่าไม่ดีก็เปิดฉากลุยทันที หลังจากสร้างความชิบหายเบี่ยงเบนความสนใจของพวกศัตรูแล้ว ยานแสนรู้ก็ใช้เครื่องย้ายมวลสาร บีมนักโทษประหารทั้งหมดขึ้นมาบนยาน แล้วบินไปถล่มอาคารที่ตั้งระบบรักษาความปลอดภัยบนเกาะจนพังราบเป็นหน้ากลอง ก่อนจะเผ่นแนบหนีไปอย่างลอยนวล แคซิโอเปียเข้าไปคุมยานแทน ให้โกริอุสไปแก้มัดให้คนอื่นๆ ระบบป้องกันบนเกาะทั้งหมดเป็นอัมพาตไปแล้ว ยานออร่าจึงพุ่งทะยานสู่ห้วงอวกาศได้อย่างเสรี สร้างรอยยิ้มแห่งความปีติยินดีให้ทุกคนในยาน แต่แค่ครึ่งนาที ยานแบล็กโบนกับกองยานกะโหลกเล็กก็ติดตามมาทัน ถึงไม่เห็นเป้าหมายแต่พวกมันก็ปิดล้อมพื้นที่ แล้วช่วยกันสาดกระสุนปูพรมไปทั่วทิศ แบบไม่คำนึงถึงความสิ้นเปลือง ยานล่องหนเหมือนถูกขังอยู่ในกรงกระสุน ได้แต่หลบหลีกวุ่นวายจะหนีไปไหนก็ทำไม่ได้ เพราะในสภาพล่องหนกระสุนเพียงนัดเดียวก็สามารถระเบิดยานเป็นจุนได้ ออร่าจึงไม่กล้าใช้ความเร็วฝ่าหากระสุนออกไป และไม่กล้าต่อสู้กลัวศัตรูจะรู้พิกัดตำแหน่งของตัวเอง ขณะที่ออร่าต้องกลายเป็นเป้านิ่ง ซึ่งไม่ต่างกับการรอความตาย ปาฏิหาริย์ก็พลันบังเกิด อยู่ๆยานของพวกโจรก็ถูกยิงถล่มด้วยอาวุธนานาชนิดจนพังยับโดยไม่เห็นคนยิง โปปุกับลูกสมุนงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อเครื่องสแกนทุกเครื่องยืนยันตรงกันว่า ไม่พบยานอื่นใดอยู่ในอาณาบริเวณนั้นเลย กระสุนจากความว่างเปล่าทำลายกองยานกระโหลกเหล็กไปกว่าครึ่ง ยานแม่แบล็กโบนก็ถูกยิงเสียหายหนัก ทั้งนายทั้งบ่าวต้องรีบหนีเอาตัวรอดกันหัวซุกหัวซุน หลังจากขับไล่ศัตรูไปสิ้นแล้ว ยานพระที่นั่งล่องหนก็ปรากฏตัวโชว์ขนาดอันยิ่งใหญ่อลังการ ยาน Astronomy แอบสะกดรอยตามพวกโจรมาที่นี่ และจอดซุ่มรออยู่เพื่อหาโอกาสเหมาะเหมาะบุกรังโจร เมื่อพบว่ากระสวยที่ประทับที่สูญหายไปกำลังถูกไล่ยิงมา ยาน Astronomy ที่อยู่ในสภาพล่องหน ก็เลยสั่งสอนไอ้พวกหมาหมู่ด้วยอาวุธทุกชนิดที่มี จนร้องเอ๋งเอ๋งหางจุกตูดเผ่นหนีไปคนละทิศละทาง พอยานแม่เปิดประตูรับ ยานออร่าก็บินเข้าไป landing ลงบนลานจอด ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องด้วยความยินดีของเจ้าหน้าที่ทุกคนในยานที่ยกโขยงมาคอยต้อนรับ ทันทีที่แคซิโอเปียกับคณะลงมาจากยาน โซรอนกับโครินัสก็รีบเข้าไปไต่ถามความเป็นมา และอัปเดตสถานการณ์หลังจากทรงหายตัวไปให้ฝ่าบาททราบ คนเหล่านี้ล้วนไปติดเกาะอยู่นาน จึงไม่รู้ข่าวคราวภายนอก พอได้รับรู้ว่าระหว่างนั้นเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมากมาย ต่างก็ตกตะลึงใจแป้วไปตามๆกัน ยกเว้นราชาไมนัสที่กระหยิ่มยิ้มย่อง เพราะฝ่ายตนได้ผลประโยชน์ โครินัสกับสปาร์คและคนอื่นๆ ช่วยกันกราบทูล ขอให้องค์ราชินีมีพระบัญชาจับกุมไมนัสคุมขังไว้ เพื่อใช้เป็นตัวประกันต่อรองกับพวกเนสเตอร์ที่กำลังเป็นภัยคุกคามตัวสำคัญ ไมนัสโกรธจัดแหกปากด่าพ่อล่อแม่พวกศัตรูทุกคนลั่นลานจอด เว้นไว้แต่ราชินีแอสโตร เพราะพระนางเป็นคนเดียวที่คัดค้านไม่เห็นด้วยกับวิธีการอันน่ารังเกียจไร้ยางอายแบบนั้น ส่วนโอไรออนก็รอดตัว เพราะตั้งแต่มาถึงเขาก็แยกตัวออกจากกลุ่มไป ไม่อยู่สัมมนากับใครทั้งสิ้น ฝ่ายถูกด่าโกรธเกลียดเป็นทุนอยู่แล้ว ก็เลยช่วยกันขุดปู่ย่าตายายไมนัสมาด่าบ้าง แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันหน้าดำหน้าแดง สุดท้ายก็ถึงขั้นผลักอกจะวางมวยกัน แต่แคซิโอเปียห้ามไว้ และไล่ทุกคนนอกจากไมนัสให้ไปรอที่ท้องพระโรงบนพระตำหนักชั้น ห้าสิบ ไม่มีใครรู้ว่าราชินีแอสโตรกับราชาเนสเตอร์คุยอะไรกันบ้าง รู้แต่หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง พระนางก็ปล่อยไมนัสไป พอจัดการเรื่องยานให้พระราชาเนสเตอร์เดินทางกลับบ้านเรียบร้อย บนลานจอดก็เหลือแคซิโอเปียอยู่เพียงลำพัง พระนางมองตามเที่ยวบินพิเศษที่เพิ่ง take off ออกไปจนลับสายตา แล้วออกเดินตรงไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปบนตำหนัก แต่พอไปถึงหน้าลิฟต์ยังไม่ทันทำอะไร ก็เจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่เปิดประตูลงมาจากลิฟต์พอดี นางตาบอดทั้งสองข้าง สวมชุดคลุมยาวถึงตาตุ่มที่เก่าปุปะ ขาดกระรุ่งกระริ่งเหมือนพวกขอทานข้างถนน แคซิโอเปียจำได้ไม่มีวันลืม นางคือแม่เฒ่าในวิหารร้างที่พาเธอไปทัวร์จักรวาลตอนอยู่บนเกาะโจรสลัดนั่นเอง ท่านยายขึ้นมาบนยานข้าได้ไง แคซิโอเปียถอยกรูด ไม่กล้าเข้าใกล้ ข้ามองไม่เห็นคงเดินหลงเข้ามา หญิงชราหันรีหันขวางทำตาขยุกขยิก แคซิโอเปียทำตาโตเท่าไข่ห่านเดินหลงอะไร นี่มันกลางอวกาศนะ ข้าเดินมาไกลขนาดนี้เชียวหรือ มิน่าละ ปวดเมื่อยเหลือเกิน เฮ้อ แม่เฒ่าทอดถอนใจ พลางทุบแข้งทุบขานวดตัวเอง บนยานมีระบบป้องกันอย่างแน่นหนา คนธรรมดาไม่มีทางฝ่าเข้ามาได้ ยายเป็นใครกันแน่ แคซิโอเปียรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คน แค่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ข้าเป็นใครไม่สำคัญ ข้ามาที่นี่ เพราะเทพอูรานอสทรงมีบัญชาฝากข้ามาถึงเจ้า หญิงชราไม่ตอบ แต่บอกจุดประสงค์ ราชาแห่งสวงสวรรค์ ทรงมีบัญชาถึงข้า แคซิโอเปียน่าตื่น เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ใช่ ทรงต้องการให้เจ้ารีบไปช่วยเด็กสาวคนหนึ่งบนดาวราหู แม่เฒ่าแจ้งพระประสงค์ของอูรานอส นางเป็นใคร และทำไมต้องช่วยนาง แคซิโอเปียถามตรงๆ นางชื่อเพียงฟ้า นางมีความสำคัญมาก หากไม่รีบช่วยนาง จักรวาลอาจถึงการดับสูญ สีหน้าน้ำเสียงแม่เฒ่า เครียดขึงจริงจัง ข้าไม่เข้าใจ นางเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ทำไมมีความสำคัญยิ่งยวดขนาดนั้น แคซิโอเปียฉงนใจ หญิงชราอึกอักแป๊บหนึ่ง ก่อนจะเปิดเผยฐานะแท้จริงของเพียงฟ้าออกมา นางเป็นบุตรีของยมเทพ มหาเทพผู้เป็นใหญ่เหนือสามโลก อดีตชาติเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน นางเป็นราชินีปกครองขุมนรกแห่งความมืด นางคือธิดาพยายม แคซิโอเปียคราง ถูกต้อง แม่เฒ่าพายักหน้า confirm นางทำผิดอะไร ถึงถูกลดชั้นมาเกิดเป็นคนธรรมดา แคซิโอเปียอยากรู้ต้นสายปลายเหตุ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ปฐมเทพใช้ลูซิเฟอร์มาล่อลวงนาง หลอกใช้นางให้เปิดประตูนรกปล่อยกองทัพผีออกมาทำสงคราม แล้วถีบหัวส่งทิ้งให้นางรับกรรม หญิงชราเท้าความให้ฟังคร่าวๆ ชั่วช้ามาก แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับนาง แคซิโอเปียอินจัด เจ็บใจแทนธิดาพญายม เลือดนางมีอำนาจทำลายประตูนรกได้ทุกขุม ตอนนี้นางถูกปฐมเทพกับพวกเทพแปรพักตร์ลักพาตัวไป ถ้ามันฆ่านางเอาเลือดไปทำลายประตูนรกได้สำเร็จ มหาสงครามล้างจักรวาลก็จะอุบัติขึ้นทันที เทพอูรานอสถึงให้ข้ามาพบเจ้า ยายเฒ่าหมายถึงความสำคัญยิ่งยวด ที่ทุกฝ่ายจำเป็นต้องปกป้อง ปฐมเทพคือใคร เขามีความแค้นอะไรกับพวกทวยเทพ ถึงจองล้างจองผลาญไม่ยอมเลิก แคซิโอเปียอยากรู้ความเป็นมาตั้งแต่ต้น เรื่องมันยาว ข้าจะเล่าย่อๆละกัน หญิงชราอึ้งไปพักใหญ่ แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปฐมกาลให้ฟังพอเป็นสังเขป ปฐมเทพมีหลายชื่อ ขึ้นอยู่กับยุคสมัยและแหล่งวัฒนธรรม ที่ใช้เรียกขานกันมากที่สุด ก็คือเคออสกับเทพแห่งความมืด เขาคือพระราชาผู้ปกครองจักรวาลยุคแรกเริ่มที่ว่างเปล่าไร้สรรพสิ่ง มีแต่ความมืดมิดและความหนาวเย็นเป็นอนันตกาล ปฐมเทพกับซาตานบุตรชาย เคยปกครองอมนุษย์ฝ่ายมืดก่อนจักรวาลที่เรารู้จักจะก่อกำเนิดมายาวนานหลายกัปหลายกัลป์ จนกระทั่งเทพแห่งแสง ซึ่งเป็นสิ่งตรงข้ามกับความมืดอุบัติขึ้น พระองค์จึงกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับปฐมเทพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหล่าเทพปีศาจในจักรวาลยุคนั้นแบ่งแยกเป็นสองขั้วคือฝ่ายมืดกับฝ่ายสว่าง ทั้งสองฝ่ายก่อสงครามเข่นฆ่ากันจนสะท้านสะเทือนไปทั้งจักรวาล สุดท้ายปฐมเทพก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาถูกเทพแห่งแสงตัดเศียรขาดกระเด็น กลายเป็นผีเร่ร่อน ต้องหนีซมซานไปอยู่กับอโปฟิสที่สุดขอบจักรวาล หลังจากกำชัยชนะได้ เทพแห่งแสงทรงใช้อิทธิฤทธิ์บันดาล ให้บังเกิดสิ่งที่ชาวโลกเรียกว่าบิ๊กแบง ทรงใช้มันสร้างทุกสรรพสิ่งด้วยกลไกต่อเนื่องของธรรมชาติ กระทั่งตะเกียงสวรรค์ที่เรียกว่าดาวฤกษ์ สว่างไสวไปทั่วจักรวาล พระองค์ทรงเป็นบิดาของทุกสรรพชีวิตที่กำเนิดขึ้นในจักรภพแห่งนี้ จึงได้สมญานามว่าเทพบิดร ปฐมเทพกับลูกชายเกลียดแสงสว่าง เกลียดทุกอย่างที่อุบัติขึ้นใหม่ในจักรวาลที่เคยเป็นของพวกเขา สองพ่อลูกจึงซ่องสุมกำลังไพร่พล แล้วก่อสงครามช่วงชิงอำนาจคืนหลายครั้ง ครั้งล่าสุดเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน แต่ก็แพ้ตามเคย ซาตานกับแม่ทัพนายกองปีศาจถูกจับส่งไปขังในคุกนรกหมดสิ้น ปฐมเทพจึงต้องทำลายประตูคุกนรกให้ได้ เพื่อปลดปล่อยลูกชายกับไพร่พลออกมาทำสงคราม ถ้าปฐมเทพชนะสงคราม จะเกิดอะไรขึ้น แคซิโอเปียเจาะประเด็นสำคัญ จุดจบของทุกสรรพชีวิต น้ำเสียงคุณยายไม่ใช่ล้อเล่น เขาจะฆ่าทุกคนเลยเหรอ แคซิโอเปียยังไม่ปักใจเชื่อ ไม่ฆ่าก็เหมือนฆ่า เพราะปฐมเทพจะปลุกอโปฟิสขึ้นมาเขมือบดาวฤกษ์ทั้งหมดในเอกภพ ให้จักรวาลหวนคืนกลับไปสู่จุดกำเนิดที่มีแต่ความมืดมิดชั่วนิรันดร์ หญิงชราชี้ประเด็นแห่งความหายนะ อ้าว ถ้าเป็นงั้น ลูซิเฟอร์กับพวกแปรพักตร์จะได้ประโยชน์อะไรละ หรือชอบปลีกวิเวกเหมือนกัน แคซิโอเปีย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผล ลูซิเฟอร์ไม่เคยทำอะไรให้ใครฟรีๆ รางวัลของพวกมันคือได้ครอบครองสวรรค์ทั้งหมด แทนที่พวกเทวดาที่ต้องย้ายลงไปอยู่ในคุกนรก แม่เฒ่ารู้ลึกถึงแก่น ราวกับตัวเองเป็นพวกเทพที่แปรพักตร์ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ เหตุใดยมเทพยังวางเฉย ทำไมไม่ใช้อิทธิฤทธิ์ช่วยลูกสาวตนเอง แคซิโอเปียอดนึกตำหนิผู้เป็นพ่อไม่ได้ ยมเทพเป็นเทพผู้ทรงความยุติธรรม เทพบิดรจึงไว้วางใจให้เป็นผู้ควบคุมกฎแห่งวัฏสงสาร กรรมเวรที่เพียงฟ้าได้รับเกิดจากบาปที่นางก่อขึ้น แม้ยมเทพจะรักลูกปานดวงใจ ก็ไม่กล้าใช้พลังอำนาจสูงสุดที่มี บิดเบือนกฎแห่งกรรมให้เกิดสองมาตรฐานได้ หญิงชราออกตัวแทนยมเทพ ประเสริฐลอยตัวเหนือปัญหาซะงั้น เลี่ยงบาลีแบบนี้คงพึ่งไม่ได้ ที่ว่ามีพลังอำนาจสูงสุด สงสัยจะเป็นแค่คำร่ำลือ แคซิโอเปียบ่นพึมพำทำตาประหลับประเหลือก เป็นเรื่องจริง ยมเทพมีฤทธิ์มากที่สุด นายนาวุธกับคทายมทันของพระองค์ คือศาสตราวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดในจักรวาล ทรงแบ่งภาคได้เป็นล้านล้านพระองค์ พิพากษาคนตายได้พร้อมกันทั้งสามโลก แม้เทพชั้นพรหม หากหมดอายุขัยก็ต้องมายมโลก ให้ยมเทพตัดสินบาปบุญ และจัดสรรภพชาติใหม่ให้ พระองค์ถึงเป็นมหาเทพเหนือเทพทั้งปวง แม่เฒ่ายืนยันความยิ่งใหญ่ของเทพแห่งความยุติธรรม เทพสวรรค์องค์อื่นๆละมัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ออกมาช่วยลูกมหาเทพ แคซิโอเปียรู้สึกว่างานนี้มันหินเกินความสามารถคนธรรมดา ไม่มีใครสู้ปฐมเทพกับลูซิเฟอร์ได้ หญิงชราบอกตามตรง เทพีอิตาไง ข้าได้ยินมาว่า พระนางมีดีกาสวรรค์ศาสตราวุธร้ายแรงที่ทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง แถมฉลาดหลักแหลม และเป็นสุดยอดนักรบ แคซิโอเปียโพร่งชื่อในใจออกมา แม่เฒ่าสะดุ้งเฮือก ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งคือ อ้า ทำไม พระนางป๊อตหรือไง หรือว่าบ้าอุดมการณ์เหมือนยมเทพ แคซิโอเปียเห็นอีกฝ่ายเป็นใบ้ก็หัวร้อน ผ่านตีเรือทั้งโกรน คุณยายเต้นผาง ราวกับตัวเองเป็นอิตา ป๊อตป้าเจ้าสิ ถ้าเป็นเจ้า เจ้าจะช่วยคนที่เคยทำร้ายเจ้าปางตายไหม ความแค้นระหว่างเทพีอิตากับธิดาพญายม มันลึกล้ำเกินกว่ามนุษย์เช่นเจ้าจะเข้าใจ เจ้าก็อย่าซักไซ้ให้มากความ เร่งไปทำตามพระบัญชาเทพอุรานอสเถิด ข้าจะพยายาม แต่ข้าเป็นคนธรรมดา จะไปสู้กับพวกเทพปีศาจได้ยังไง แคซิโอเปียออกตัวไว้ก่อน ชะตาลิขิตชัดเจนว่าต้องเป็นเจ้า ดังนั้นเจ้าจะคิดออกเอง ว่าควรจะทำอย่างไร หญิงชรากล่าวเป็นในๆ โห สรุปง่ายจังก็ได้ ข้าจะทำอย่างเต็มที่ ว่าแต่ตอนนี้เพียงฟ้าอยู่ที่ไหน แคซิโอเปียตัดสินใจเดินหน้าลุย นางถูกขังอยู่ที่ตำหนักราชาภูตบนโลกราหู ตั้งอยู่ริมทะเลบราบราบรา แม่เฒ่ายิ้มแป้น รีบชี้เป้าให้อย่างละเอียด แล้วหน้าตานางระเป็นยังไง อายุประมาณเท่าไหร่ แคซิโอเปีย ต้องการรูปพรรณสันฐานของเป้าหมายเป็นสังเขป เจ้าเคยเห็นนางแล้วในความฝัน จำภาพบนใบไม้ได้ไหม มุนีน้อยนุ่งขาวห่มขาวที่เจ้าเห็น ก็คือนางนั่นเอง หญิงชรากล่าวยิ้มยิ้ม แล้วกลายเป็นอากาศธาตุหายวับไปดื้อๆต่อหน้าต่อตาราชินีแอสโตร ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ